สวัสดีครับ พบกับช่องจอเจริญทรัพย์เฟอร์นิเจอร์มือสองนะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวเป็นโต๊ะประชุมนะครับ เข้ามาใหม่นะครับ ตัวนี้จะอยู่ประมาณ สี่ถึงเจ็ด ที่นั่งนะครับ ก็คือ นั่งตรงกลางได้ฝั่งละ สองถึงสาม คนนะครับ แล้วก็จะรวมเป็นหัวโต๊ะด้วยนะครับ อีกหนึ่งคน ขนาดโต๊ะตัวนี้นะครับ ก็จะอยู่ที่ยาวสองเมตรยี่สิบเซนนะครับ แล้วก็หน้า เอ่อความลึกจะอยู่ที่เอ่อเก้าสิบเซนติเมตรนะครับผม อันนี้ของเข้าใหม่ครับ สภาพสวยๆเลยครับ ตัวนี้กริบๆเลย สภาพสวยมากครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ น่าจะได้อยู่นะครับ ตัวนี้ ตัวนี้นะครับ เอ่อ ราคาจะอยู่ที่ตัวละ สามพัน บาทนะครับ ถูกมากกับสำหรับสภาพนี้ นะครับ เราโฟกัส เอ่อ ปิดผิวด้วยเมลามีนนะครับ เป็นไม้ปาร์ติเกิลเคลือบเมลามีน ตัวนี้จะทนต่อน้ำนะครับ สามารถใช้น้ำทำความสะอาดได้ แล้วก็ทนรอยขีดข่วนได้ค่อนข้างดีเลยนะครับ นี่ฮะ เป็นสีไม้นะครับ ตัวนี้ตัวละ สามพัน นะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจสามารถสอบถามได้ที่เพจ Facebook จอเจริญทรัพย์เฟอร์นิเจอร์มือสองนะครับ ร้านจะตั้งอยู่ที่ลำลูกกาคลองสามนะครับ ซอยลำลูกกา สี่สิบเอ็ดทับสี่ นะครับ ใกล้กับวัดสายไหม นะครับ หรือว่าจะติดต่อผ่านเบอร์มือถือ ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ หก ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง สอง นะครับ สามารถใช้เบอร์เป็น ไอ ดี ไลน์ เข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้อีกนะครับ ฝากช่อง YouTube ไว้ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดสินค้าใหม่ๆที่ นำมาเสนอนะครับผม โอเค สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับ